เจอแล้วโอ้ ยเยอะเยอะเกินเยอะจังวะเดี๋ยวกูจะไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วหรอ โคตรกู เจ็บเจ็บโอ้สไน กูไม่ชอบเลยสไนกูเล่นไม่เป็นรีบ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 โอ้ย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  เอ้ยไม่ใช่สไนดิใช่สไนปะ เปลี่ยนปืน มาด้านอย่างนี้ด้านอย่างนี้ตายไปเป็นไงดังยิงอะครับนั่งยิงอะครับเจอแล้ว reload จุกหลบ มา เข้ามา นี่เด้งหัวเป็นไงแตกสอง เปลี่ยนปืนแป๊บเอาปืนซัด P90 อยู่ไหนอีกวะเยอะเยอะเยอะเดือดเดือดเดือดใจเย็นรอกูหน่อย ไม่เป็น โต
Using a bandage.
แป๊บหนึ่งเฮ้ย KAG ปืนอะไรวะ ผมได้ AK กับ P90 นะทุกคน อ๋อตัวไก่เจอแล้วเยี่ยแม่ไก่เกินไก่โพดสัว
Using a bandage.
ขออยู่ยาแป๊บโอ้ยเจอแล้วข้างหน้ามึงตายกู จะดีไปไหนไม่สาน้อยปุ๊บกระโดด หน้าต่างโอ้ยโอ้ยอยู่ไหนโอ้ข้างบน เสียงตีนโอ้ยข้างบนสัว ใช่ปะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายไปเป็นไงเป็นไงปืนกูอะขอบแดงมึงแหกตาดูบ้างมึงจะมาบอกกับใครอะเอ้ย แตก เก็บสอง เดือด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  เฮ้ย ตายเลยเก็บสาม ยิงในหัวครับโทษที อินโดหรือเปล่า เฮ้ยรุดเหี้ยข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ยกลัวเหรอพลิกกลับมา ตายไปดันโคตรโง่อะครับเฮ้ย อะไรวะ M4 สกาเขาเรียกสกาปะ โอ้โหผมได้ขอบแทงผมได้ขอบแดงหมดแล้วปืนอะ อย่างเดือดอะครับทุกคน กูแม่งโหดเกินไปละ กูคือปีศาจที่มันอยู่ในร่างอวตาร <laughs> มึงยังจำเอาไว้ว่าพวกมึงฆ่ากูไม่ได้ผมต้อง
Using a bandage.
โอเคเลือดผมน่าจะเต็มละโอ้เหลืออีกนิดเดียวมึงจะจงเพื่ออะไรวะ ตอนนี้ก็เกาะผมก็เป็นขอบแดงนะขอบม่วงนะครับ อีกสักหน่อยก็น่าจะเต็มนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะผมขออัพเกาะแบบ หนึ่งเด้อสัว ตัวไหนวะตัวนี้ปะ เอ้ามันไม่ขึ้นล่ะ เอ้าอ๋อขึ้นละขึ้นละ ซื้อแม่งให้หมดซื้อแม่งให้หมดซื้อแม่งหมดจัดโอเคพอไอ้เหี้ย ตังค์กูหมด <laughs> ไม่ใช่ว่าพอแบบไม่อยากจะได้แค่ตังค์หมดนะครับ แต่ก็ไม่ต้องจะเป็นต้องซื้อเยอะอะครับความที่มันเอ้ยเสียงปืนด้านหน้า150 นาฬิกา ไป มัวจัดกูซักปืนออกมาจังหวะนี้ ว่ายังไง ข้างหน้าเจอละเปลี่ยน เอ้ยใครตุ๋ยใจเย็นนี่พ่อหนุ่ม อาจจะหนีจะหนีตายไป headshot เอ้ยสังหารไอ้เหี้ย อย่าพูดมากครับตัวไหนวะข้างหลังหรือเปล่าอู้เป็นไงเป็นไงพี่จะซอความหมดของเพย์ น่าจะข้างบนนะมันตะเกียหรือข้างหลังวะ ผมไม่ได้ดูเลยผมสะดุ้งอะครับกูไม่ได้ลกนะแค่ผมสะดุ้งเองผมตื่นเต้นนะครับผม ตื่นเต้นกับมันนะครับเสียงปืนข้างหน้าชัวร์ 100% 2 ตัว
Protection barrier up and running.
มีรองมีเสียงเท้าด้วย <laughs> ยังไม่โคตรมั่วจัดโทษทีโทษทีพี่มั่วนะตะกี้น่ะ อยู่ไหนวะรู้สึกว่าข้างล่างน่าจะมีตัวนะทุกคน สร้างมาเถอะ ขอมาฟาร์มเอา คนก่อนนะ ไม่ได้ฟาร์มของนะฟาร์มคนนะครับ จริงๆก็ฟาร์มของแหละแต่แบบ เก็บเอาศพอะครับเก็บที่ศพอะครับโทษทีละกันพอดีพี่มันห่อนะครับชอบเก็บที่ศพอะครับไม่แบบไม่ศพเอ้ย ทันไหมโอ้ยไม่ทันไอ้แม่เย็ดเอ้ย พอดีว่าชอบเก็บอาวุธที่ศพอะครับของที่ศพอะครับพอดีมันห่อ กูจะพูดเยอะทำไม โทษทีโทษที รู้สึกว่าน่าจะข้างล่างกว่าแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยไม่เข้าหัวเลยโอ้ยหลบเก่งนะเราอะมาประคำน้อยกูรอมึงนะอันนี้เอ้ยจุกหลบ เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเอ้ย มึงมาเหรอจ๊ะมึงมาเหรอจ๊ะเป็นไง สะบัดเหมาเข้าหัวเด้อสัว โอ้ยข้างบนไอ้เหี้ยมึงจะตุ๋ย มึงจะตุ๋ยมึงจะยิงกูแล้วมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีเอ้ยมันไม่ได้หนีเหี้ยจุกหลบแป๊บใจเย็นนะเล่นก่อนเล่นก่อนใจเย็น ยังไงกูก็ชนะตายไปโอ้โหนัดสุดท้ายแม่งเข้าตัวว่ะไม่ไหวว่ะ
Using a bandage.
9 คิวแล้วว่ะผมแม่งตึงว่ะ <laughs> ตึงเหี้ยอะไรกูเกือบตายมาตะเกียเกาะเกือบแตก smoke ควัน smoke ยาวิเศษโอ้โหดีเซิร์ตว่ะผมไม่อยากจะจับเฮ้ยรู้สึกมีตัวข้างหน้าน่าจะ2ตัวนะ ใช่ปะเฮ้ยเสียงตีนแว่วๆตรงไหนวะเฮ้ย กูรวนไปหมดแล้วว่าเสียงตีนกูวะ เออเสียงตีนกูแหละ น่าจะมีตัวนะข้างล่างอะถ้าผมแบบ ให้ผมทายให้ผมเดานะ เดี๋ยวกูว่าละ เออจุ๊บไป ติดกระแพง เออ reload เป็นไง ยังไงกูก็ชนะเอ้ายังไงกูก็โอ้โหเหี้ยแม่งกูเกือบตาย ไอ้เหี้ยนึกว่าตายเหรอครับ ปิด scope แม่งยิงกูเสร็จเลยผมนึกว่าผมตาย ที่ไหนได้กูเกือบตายเฮ้มันตายก่อน <laughs> โอเค ข้างหน้า 2:30 องศาฟาเรนไฮต์ scope เป้งอ่ะโอ้เกือบตายเหี้ย พันยาก่อนหรือเปล่าน้องเลือดเหลือน้อยนะเฮ้ เฮ้ยซ้ายมือ มันบวกกันโนเนียเลย เลือดผมแบบ ก็เยอะแหละเลือดผมตอนนี้ แต่ตัวนั้นผมต้องได้คิวข้างหน้าชัว อยู่ที่ไหน น้อยมากนะครับตอนนี้เหลือแค่9คนเอง เฮ้ยเหลือน้อยจังวะเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยข้างหน้า ต้นพร้าว มึงคิดจะวัดกับกูเหรอมึงหาที่เล่นใหม่นะน้องเฮ้ยชัวร์นะครับ <laughs> แต่กูก็เกือบตายพี่ก็เจ็บนะครับเมื่อกี้ อย่าหาว่าพี่ไม่เจ็บพี่ก็เจ็บเหมือนกันทุกคน <laughs> Let's go โอ้โหเหลือ8คนแล้วเหรอเฮ้ย
Using a bandage.
มันใช่หรือนี่ เหลือกี่คนวะ8คนใช่ปะ แล้วไอ้11อ่ะมันคือตัวมันคืออะไรวะ เป็นการรูปมงกุฎอ่ะ ใช่ปะ มั่วจัดเลย ตัวที เหลือเธอไปสาระอื่นเอ้ยโอ้โหข้างล่างมึงยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยกูจะดักวงมึงนะสัวมึงรีบเข้ามาดิ เฮ้ยข้างหน้าเสียงตีน ขวามือแน่นอน บัดมาจังหวะนี้ ข้างหน้าซัว ข้างหน้าไหนข้างหน้าเฮียแม่งมั่วจัด ล่างบะเอ้ยหลังบ้าน เฮ้ยเสียงตีนข้างบนตัว เฮ้ยไม่มีวะ เฮ้ยเสียงตีน ข้างบนเฮ้ยด้านล่างโอ้ยไม่
Enemy hit.
ตายไปเจ็บปะ ก็แตกตายไป ไม่บอกพี่ละจ๊ะมึงไม่บอกกูละมึงจะวิ่งไปไหนตายไปกดยับเลยเป็นไงปืนพี่มันแรงจริงๆปืนพี่ก็ไม่ได้แรงครับเป็นเพราะฝีมือพี่แค่นั้นแหละแต่กูกับตายแป๊บนึงนะ
Section barrier up and running.
นี่เป็นไงสเต็ปกลางโล่บังพันยาโอ้โหเกาะผมก็ขอบทองนะครับเกาะ
Using a bandage.
level max อะครับรู้จักปะยิงไม่เข้าอะครับเพราะพี่มันโหด พี่มันคือ ชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พี่มันคือจอมมนุษย์พี่ไม่เคยตาย ฮ่าฮ่า ต่อยแม่งเลยโอ้โหไม่ออกไม่ออกโทษทีลังกัน เผื่อมันจะออกไงเอ้ยข้างหน้ามีหรือเปล่าวะ รู้สึกว่าน่าจะไม่มีนะ เสียงตีนผมเอ้ยโอ้จุกหลบเป็นไงมาเอ้ยโอ้ย reload จุกหลบจุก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 โอ้เกาะกูจะแตก เกาะแตกคือจบนะ ทำอะไรเหรอจ๊ะเป็นไง1 วิแตกอะรู้จักปะ fix scope 1 วิแตกอะต้องแม่นขนาดไหนอะต้องคมขนาดไหนอะครับถึงจะแบบ fix scope แล้วแบบให้เป้าแม่งแบบ เล็งไปที่หัวครับต้องเก่งขนาดไหนน้องๆคิดดู ไอ้ ตัวว่ะไอ้เหี้ยมึงอยู่ที่ไหนออกมาเถอะน้อง ยังไงเธอก็แพ้ยังไง เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงตีนอยู่เลยตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยทำไมมึงไปไหนวะ ตอนที่ผมแบบบวกกับไอ้ตัวนั้นผมยังได้ยินเสียงตีนอยู่เลยแล้วตอนนี้มันไปไหนแล้ววะ แอบเถอะครับน้องยังไงน้องก็ตายถ่วงเวลาไปเถอะถ่วงเวลาไปก่อนนะจ๊ะ พี่ก็จะซิวๆอย่างนี้ครับเพราะพี่ไม่ควรน้อง พอพี่จะวัดกับน้องเพราะพี่ใช้ความคมของพี่วัดมาวัดกลับพี่ต่อให้น้องยิงก่อนเลย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยร้อนไปหมดละ ไอ้วงจะบีบแล้วนะไอ้เหี้ยหายไปไหนละเจ๊ เสียงตีนเสียงเท้าได้ยินโคตรแรงว่ะทุกคน ได้ยินโคตรซัดว่ะ เสียงตัวเองนะเสียงเท้าตัวเองนะเสียงตีนนะเออกูจะพูดย้ำทำไมวะพูดเยอะทำไม เจ็บคอ ยิงเรียกแล้วนะน้องพี่ยิงเรียกแล้วนะทำไมไม่ออกมาวะเฮ้ยเป็นไงสเต็ปเป็นไงจุกหลบยิงหลบมาเป็นไงรีหลอดเป็นไง นี่ไงจุกหลบ ซับสกบยิงจุกหลบเป็นไงซับสกบนี่เป็นไง ไปหัดทำตามพี่นะครับ ยิงแล้วจุกหลบอะครับเผื่อพี่น้องๆจะโหดเหมือนพี่ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรจ๊ะ ตาย ยิสยิส ในที่สุดพี่ก็ได้แชมป์อะครับ มันเป็นเกมแรกของพี่ เกมแรกก็ที่หนึ่งเลยอะครับคิดดูน้องๆก็พี่โหดอะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ทำให้พี่ผิดหวังก็ครับ ก็เล่นตัวไหนก็โหด <laughs> เขินอะผมเขินอะ <laughs> ทำไมไม่โหดอย่างนี้ล่ะงั้นหรอทำไมพี่โหดแบบนี้อย่างนั้นหรอน้องๆอยากรู้ใช่ปะ กดติดตามพี่ไว้ดิน้องๆอาจจะรู้น้องๆต้องกดติดตามพี่ แล้วก็ดูคลิปพี่บ่อยๆและน้องๆก็จะเก่ง โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมน้องๆก็จะเก่งแบบน้องๆก็จะเก่งโดยที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรอะครับ แค่ดูพี่ในแต่ละวันและกดไลค์พี่ support พี่กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็กด นอกจากกด dislike นะพี่ไม่ชอบ กดอะไรก็กดที่ทำให้พี่ดังอ่ะ ที่ support พี่ได้อะครับน้องๆต้องกดนะครับกูขอร้อง ขอร้องทุกคน เลอะเทอะไปละไอ้เหี้ยโทษทีโทษทีทุกคนเหวอไปหน่อยเหวอไปนิดเดียวเอง <laughs> โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าเย้
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, fuck.